ก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเช่นเคยนะแอดมินเปิ้ลในช่อง เอ็น พี ไม่มีสาระ Channel นะครับ และเราก็มาอยู่กันในเกม อาร์ โอ วี เหมือนเดิมนะครับผม
เนี่ยจะไปนอนงอเลย
วันนี้เราก็มาเล่นอยู่ในตำแหน่ง support นะครับที่ ฮีโร่ของเราก็คือพี่โตโร่นะครับสายห้าวนั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมาใน
เกลียดแขยว
คอนเทนต์ที่ว่าลาดหมดไม่สนลูกใครนะครับ <laughs> วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับเจอศัตรูนะครับพี่แวนแล้วก็ เครสหรือเปล่านะ ทีมเราก็จะมีนาตยาเป็น mage นะครับเราโตโร่เป็น support นะครับ นาคอสจะเป็นฟาร์มส่วนยอนจะเป็น carry และตัวสุดท้ายทาร่าเป็น offlane นะครับ ส่วนศัตรูตอนนี้ที่เห็นอยู่ใน map ก็คือซานิตจะเป็น offlane พี่เครสพี่ปลาหมึกเอ้ยปลาฉลามด้วยพี่ปลาฉลามจะเป็น support แล้วก็แวนเป็น carry ส่วนเพน จะเป็น ป่าแล้วก็ ทูเลนนะครับจะเป็น mage นะโอเค ยังไง อืม รอดไหมอืม skill ไม่มี skill ไม่มีจังหวะนี้เอ skill พร้อมนะครับตอนนี้เตรียมตัวลาดเรียบร้อยนะครับ ขอเลือดแป๊บโอเค ไง โดนไหม ยกตัวดิ ไม่ได้อยากได้แวนมา แวนอยู่นี้ไม่อยู่ ระเบิดโอเค First Blood มาเป็นทีมของเรานะครับทาร่าได้ First Blood นะครับจากการ kill สนิทนะครับผม ไงดี มันศัตรูจะเข้ามาในพุ่มเดี๋ยวขอเช็คโอเคไม่มีใคร ตอนแรกนึกว่าแวนจะเดินมานะครับเมื่อกี้ถ้าแวนเดินมาน่าจะ เอาเอาหลุดเหรอหลุดหลุดอย่างนี้พี่ชอบไอ้หนูไอ้หนูกด execute ลาดมาได้โอเคได้หนึ่งตัวนะครับ ทาร่าบอกอีอีอี <laughs> กำลังเขาเรียกว่าสงครามประสาทกันกับฝั่งตรงข้ามนะครับ ในทุเรนเข้ามาแบบนี้ก็อือหือนิดเดียว ยังไงไม่โดนไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลย ขอเลือดขอเลือดเลือดมาแล้วเลือดแป๊บ มาโอเคพร้อมบวกนะครับ พี่แหวนมาอย่างนี้ก็โดน ulti แล้วก็ execute โอเคได้ทุเรนมาหนึ่งตัวแล้วก็ เอาแหวนต่อเลยแล้วกันจังหวะนี้ได้ไหมไม่ได้ <laughs> แต่พี่ยอนเราเก็บแหวนมาได้นะครับ ยังไงได้ไหมพี่คริส เย้ตอนนี้ก็ สกอร์อยู่ที่สี่ต่อสามนะครับสกอร์เดี่ยวเราอยู่ที่สอง ตายหนึ่ง assist หนึ่ง พี่ยอนโดน เพนเรา kill ในป้อมเลยนะครับแต่ก็นาคอร์ด kill ไปนะครับ เหมือน support ฝั่งตรงข้ามจะป่วนเราอยู่นะครับโอเค พี่นาคอร์ดแล้วก็ป่วนๆนิดๆนะครับโอเค ยังไม่มีใครมานะครับตอนนี้ก็ถ้าโดนแวนตอดแบบ ง่ายๆก็เสียเลือดฟรีนะครับ เลือกที่จะไม่ไปเคลียร์ creep นะครับเพราะว่าไม่มีเพื่อนโอเค นาโทย่ามาเรียบร้อยจังหวะนี้เอาเลยแล้วกัน ขอ ulti เลยแล้วกันจังหวะนี้ ยกเลยก็ยกสองจังหวะนี้ขอ last shot โอเคได้พี่แวนเอา เมื่อกี้เหมือนทูเลนไหมอ่ะ
Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now.
งงนะครับเมื่อกี้ เหมือนจะเอาทู
Everybody knows my heart's vacant now.
เลนแต่ได้แวนมาได้ไงไม่รู้ อื
Made mistakes, but now I don't ever wanna be alone.
อ เพน
I don't really
โอ้โหศัตรูมาเยอะมาเยอะเกินไปไหวไหมไหวไหมไม่ไหวโอเค
About to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin.
ตายไปนะครับ
Never let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand.
ตอนนี้เราก็อยู่ที่
Understand, need help.
หกต่อหกนะครับ สกอร์ส่วนที่ส่วนตัวอยู่ที่สามสองหนึ่งนะครับ <laughs> เรียกแบบสวยนะครับโอเค มาตอนนี้เราก็ตายไปสองตัวเรียบร้อยนะครับสกอร์เราอยู่ที่หกต่อหกนะครับฝั่งตรงข้ามแล้วก็ฝั่งเราตอนนี้สูสีกันมากนะครับ มาเอาไงต่อ รู้สึกยอนเล่นแปลกๆนะครับ ยืนทำอะไรไม่รู้นะตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะโยนหรือเปล่านะครับ เราไม่ บวกดีไหมยอนไม่มาเลย โอเค ยอนทำอะไรยอนเฮ้ย ไอ้ยอน ยืนทำอะไรไม่รู้นะโอเคปล่อยตายเลยนะครับ
Let's go. I don't wanna break down. I always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now.
น่าจะ เนี่ยวาร์ปเฉย
I won't ever let my thoughts get away now.
ไม่รู้ว่าทำอะไรนะครับ น่าจะ
I got better things to do,
โยนเกมนะครับดูทรงแล้ว
Wanna be the best, call me
ตานี้รู้สึกว่ามีกลิ่นตุตุเรียบร้อยนะตานี้
Remember better days
ตายไปนะพี่ยอน
when I can find my way even when I'm feeling down. I
<laughs> ทำอะไรไม่รู้นะครับ
don't know what
ยืนเฉยๆเลยอือหือศัตรูมาก
I'ma take pride, I will decide my fate, and I will never let them
โอเค แต่จะเอาป้อมนะครับ
am. If you try to shape me up,
จังหวะนี้เหมือนเจอศัตรูนะครับกด เอาเลยแล้วกันนะโจมตีนะครับสตันสอง แล้วก็กดอันติหนึ่งสอง ยกโอเคลัดโอเคลัดมาได้นะครับ ยังไงพี่เครสลุมครับลุมเอาแทงจังหวะนี้ ยังไงก็เอาไม่ลงนะครับ <laughs> คิดไงไม่รู้นะครับไปลุมเอาแทงนะครับเลือดไม่ลดเลยนะครับ จะได้ป้อมไหม ลองดูนะครับตรงนี้จะฝืนเอาป้อมนะครับคิดว่าน่าจะได้นะโอเค ยกสักหนึ่งตัวนี้ ยกโอเคยกหนึ่งตัว แต่ไม่ได้สักตัว เลือดน้อยขอถอยไปตั้งหลักนะครับ รู้สึกว่าพี่ยอนจะเล่นแปลกๆนะน่าจะโยนเกมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ โอเคตอนนี้ก็มีตะลุ่มตุ้มโฮมกันอยู่นะครับยังไง เขียวเราหนีได้ไหม ตอนนี้ยอนยืนเฉยๆนะครับ ไม่ทำอะไรนะยอนใส่ แจกอย่างเดียว ขอสักตัวดิ ไม่รู้ยอนทำอะไรนะฮะรู้สึกว่าตานี้จะมีกลิ่นตุๆนะครับแพ้ไม่เป็นไรนะครับอย่าไปซีเรียส เพราะว่ารู้สึกว่ามีคนโจรนะครับผม <laughs> โอเค ถึงจะแพ้ชนะแอดก็จะลงเหมือนเดิมนะครับเราไม่สนเขาเรียกว่าไม่สนไม่ซีเรียสนะว่าจะแพ้หรือชนะครับ ยังไงเราก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับในตำแหน่งที่ เราเล่นนะครับ <laughs> มีการไล่กันนะไม่เล่นก็ไป ย้อนเราโดนนะนะครับจังหวะนี้ เราได้เล่นตำแหน่งไหนเราก็ต้องเล่นตำแหน่งนั้นให้เต็มที่นะครับโอเคเราได้ support ลาดมาได้โอเคยังไงขอทุบสักตัวดิอื้อหือไม่ทัน กด execute สักเรียกอะไร ได้ไหมขอพี่แวนนะ พี่แวนนี่ดิ แวนไม่ได้เอาเคสเลยได้กันจังหวะนี้นิดเดียวโอ้โหนิดเดียวเลือดกระจึ้งเดียวโอเคเก็บได้ พี่แวนจังหวะนี้ระเบิดแล้วก็ ตีธรรมดาโอเคเก็บพี่แวนมาได้นะครับ เจอซานิตนะจังหวะนี้ขอ ulti เลยอะไรกันยังไงซานิตหนีไปได้ สองสองนะจังหวะนี้หัวเขียวแล้วก็ไม่โดน โดนยกหนึ่งทีหัวเขียวตายไป เราก็น่าจะตามไปอีกหนึ่งตัว เย่ ตอนนี้ก็ค่อนข้าง รู้เลยนะครับว่า อาจจะแพ้ได้นะครับเพราะว่ามีคนโยนเกมหนึ่งคนนะครับก็คือพี่ยอนนะครับ <laughs> สำหรับใครที่เจอก็ฝากรายงานด้วยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่มีคน toxic ในเกมประมาณนี้นะครับพี่ทาร่าโอเคพี่ทาร่าเก็บ ซานิตแล้วก็หนีรอดมาได้นะครับ โอเคไม่เป็นไรนะยังไงเราก็ต้องสู้นะครับ สู้เท่านั้น แพ้ชนะช่างมันนะครับจังหวะนี้เราทำดีที่สุดแล้วนะครับ แทงเปิดป่านะครับเดินโซนนะครับให้เพื่อนนะครับ ให้เพื่อนเดินง่ายให้เพื่อนไม่โดนดักพุ่มนะครับตำแหน่งหน้าที่ของ support ก็จะประมาณนี้นะครับ พยายามเดินเปิดป่าเดินเช็คพุ่มให้เพื่อนเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเราคือตัวที่ ก็จะไม่ตีนะครับเป็นตัวแรกที่จะไม่มีใครตีนะครับ ไม่รู้เป็นไรนะเล่น support นี้ คนรังเกียจนะครับคนจะไม่ค่อยเดินนะแต่ของหวานจะเป็น carry แล้วก็ mage นะครับ จังหวะนี้เปิดเลยแล้วกันนะครับ มีไหมเพื่อนเพื่อนอยู่ไหนโดน stun โอเคยกหนึ่ง ก็ ulti ไม่ถึงโดนอะไรไม่รู้ ตายไปจังหวะนี้ ยังไงตะลุ่มตุ้มหง ตะลุ่มตุ้มหงอยู่อือหือเกี้ยง คอสคิว <laughs> อะไรบอกเอา
Testing our fate, running
ยืนโคตรไกล
for today, young and so bold, never get
สักตัว
Screw what we're told, we can't be controlled.
<laughs> ยอนอยู่นะครับ แต่รู้สึกว่ายอนจะโยนเกมนะครับ โอเค สำหรับใครที่ดูจนถึงตอนนี้ เอ๊ะขอกันก่อน ทุบทุบ โอเคสำหรับใครที่ดูจนถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะกันนะครับ ยังไงถ้าไม่อยากจะ พลาดคลิปต่อๆไปก็สามารถกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับผม ขอบคุณพี่ๆน้องๆคนสวยคนน่ารักคนหล่อนะครับ ที่ดูจนจบนะครับยังไงก็ขอบคุณมากนะ เจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบายสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ
And how careless we could be. And how careless we could.